ถ้าโลกไม่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์อีกต่อไป บ้านหลังใหม่เราจะอยู่ที่ไหน โลกเคยผ่านหายนะครั้งใหญ่มาแล้ว อุกกาบาตเคยลบสิ่งมีชีวิตทั้งเผ่าพันธุ์อย่างไดโนเสาร์ในพริบตา แล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นอีก มนุษย์จะรอดไหม นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าคำตอบคือ เราต้องกลายเป็นเผ่าพันธุ์ระหว่างดาว Multi-planetary Species ไม่ใช่แค่พึ่งพาโลก แต่ต้องมีบ้านหลังใหม่ในอวกาศด้วย เป้าหมายแรกคือ ดาวอังคาร มีน้ำแข็ง มีแสงแดด และอาจสร้างอาณานิคมได้ อีกแนวคิดคือ เมืองลอยฟ้าเหนือดาวศุกร์ที่ชั้นบรรยากาศมีสภาพใกล้เคียงกับโลก และอย่าลืมดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่อาจซ่อนมหาสมุทรไว้ใต้ผิวน้ำแข็ง ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญที่จะตัดสินว่ามนุษย์จะอยู่รอดต่อไปได้อีกนับล้านปี หรือไม่ก็สูญพันธุ์ไปเหมือนไดโนเสาร์ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามนุษย์ควรไปสร้างบ้านใหม่บนดาวไหนก่อน คอมเมนต์ไว้เลย แล้วมาก้าวออกไปสู่จักรวาลด้วยกัน